ได้ เชิญครับเชิญ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทย ขอขอบพระคุณท่านประธานนะคะที่กรุณาเปิดสภาในวันนี้เพราะว่าการที่ท่านงดประชุมไปเมื่อวันอังคารที่แล้วดิฉันปวดใจค่ะเนื่องจากว่าเรามีกระทู้ญัตติมากมายที่ยังค้างอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้รับการที่จะตอบและก็แก้ไขการที่ท่านเปิดสภาในวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำเอาปัญหาของประชาชนนั้นได้เข้ามาสู่การแก้ไขนะคะสำหรับการตั้งกระทู้ของดิฉันวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะท่านสรวงศ์เทียนทองที่กรุณามาตอบกระทู้ด้วยตนเองอย่างน้อยดิฉันคิดว่าการเป็นรัฐมนตรีคนรุ่นใหม่แล้วก็เข้ามาเผชิญกับปัญหาแล้วก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาอันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่จะทำให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวสัญชาติไทยแท้ๆที่กำลังหายใจรวยรินอยู่เนี่ยมีแรงฮึดสู้กับทุนเทาต่างชาติขึ้นมาได้ ขอสไลด์เลยค่ะ ที่มาของการที่ดิฉันหยิบยกเอากระทู้เรื่องทุนเทานอมินีในการท่องเที่ยวนี้ขึ้นมาก็เป็นเพราะว่า มีบรรดาผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวได้รับทุกอย่างแสนสาหัสจากทุนทัวร์เทาข้ามชาติขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ได้เข้ามากอบโกยผลประโยชน์จากทรัพยากรแม่น้ำภูเขาทะเลโบราณสถานของเราเปิดบริการ ท่องเที่ยวแข่งกับคนไทย ซึ่งเขาเหล่านี้ได้รับความทุกข์แล้วเดือดร้อนก็ได้มาขอความช่วยเหลือจากวุฒิสมาชิกให้นำเรื่องเหล่านี้เข้าสู่สภาเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีได้เข้ามาแก้ปัญหาขอสไลด์ต่อไปค่ะ การท่องเที่ยวถือเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติจีนอินเดียรัสเซียถือเป็นกลุ่มหลักที่เข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจท่องเที่ยวของไทยเป็นเวลายาวนานมาแล้วนะคะแต่สถานการณ์หลังโควิดเป็นต้นมาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่นั่นก็คือทัวร์นอมินีที่มีทุนเทาต่างชาติเข้ามาทำทัวร์ที่เรียกว่าทัวร์ทุบตลาด ขอสไลด์ต่อไปค่ะ ลักษณะของทัวร์นอมินีเป็นอย่างไรเป็นรูปแบบของธุรกิจที่เริ่มจากการที่ชาวต่างชาติเข้ามาว่าจ้างคนไทยให้เป็นนอมินีทำธุรกรรมอำพรางเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายไทยโดยสามารถหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือบางทีเจ้าหน้าที่ก็ทำตัวเป็นเทวดาอารักษ์ปกป้องทัวร์เทาเหล่านี้ให้ได้รับ ประโยชน์โดยได้รับเครื่องเซ่นไหว้เป็นเงินบาทหรือคริปโต ลักษณะของทัวร์นอมินีเหล่านี้จะเสนอราคาทัวร์ต่ำแบบสุดๆชนิดที่เรียกว่าขายตัดราคาจนทัวร์ไทยสู้ไม่ได้แล้วก็จะทำให้ทัวร์ไทยนั้นตายไปจากระบบ แล้วเมื่อทัวร์เหล่านี้เข้ามาเขาก็จะเข้ามา เอาทัวร์ราคาถูกเข้ามาแล้วก็มีเครือข่ายของเขาในการที่จะทำร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกนะแล้วก็จะมีธุรกิจบันเทิงต่างๆ บังคับให้ลูกทัวร์ทั้งหลายต้องมาซื้อของแพงซึ่งตรงนี้มันส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวแน่นอนและนอกจากค่าของที่ระลึกอัญมณี บันเทิงทั้งหลายก็ยังพาไปถึงสายมูมีการพาไปวัดซื้อเครื่องรางของขลังในเชิงพาณิชย์ เพื่อชดเชยกับต้นทุนที่เขาเอาทัวร์ราคาต่ำเข้ามา การกระทำเช่นนี้เนี่ยเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจให้ลุกลามไปเพราะว่าเงินของนักท่องเที่ยวเหล่านี้ไม่ได้เข้าสู่ระบบแล้วก็ไม่ได้เข้าสู่คนไทยแล้วรัฐบาลก็ไม่สามารถจะได้ภาษีจากนักท่องเที่ยวเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเสียประโยชน์ไปทั้งหมด ขอสไลด์ต่อไปค่ะ ปัจจุบันนี้มีทัวร์นอมินีหลายสัญชาตินะคะที่เข้ามาบุกประเทศไทยอินเดียชอบเข้ามาในกรุงเทพและพัทยากลุ่มเหล่านี้ก็จะเข้ามาทำธุรกิจ ท่องเที่ยวในบริเวณนี้นะคะถ้าเป็นรัสเซียก็จะชอบภูเก็ตพัทยาถ้าเป็นเกาหลีใต้ก็จะเข้ามาที่เชียงใหม่และภูเก็ตแล้วก็ยังมีทัวร์ที่ในอาเซียนต่างๆที่เริ่มเข้ามาแล้วก็ใช้ประเทศไทยนั้นเนี่ย เป็นฐานในการทำธุรกิจขอสไลด์ต่อไปค่ะ ทุนต่างชาตินั้นเข้ามาครอบงำธุรกิจอะไรบ้างในประเทศไทยธุรกิจร้านอาหารบันเทิงแล้วก็เข้ามาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยโดยใช้การแบ่งโซนอิทธิพลให้ผู้ประกอบการไทยไม่สามารถเข้าถึงนักท่องเที่ยวได้ขอสไลด์ต่อไปค่ะ จากข้อมูลขอสไลด์ต่อไปค่ะ จากข้อมูลพบว่าการลงทุนของกลุ่มทุนข้ามชาติเหล่านี้มีเพิ่มขึ้นมหาศาลนะคะโดยที่ มีการเข้ามาจดทะเบียนแล้วก็ทำธุรกิจเพิ่มขึ้นอย่างมากมายและสาเหตุที่คนไทยนั้นยอมเป็นนอมินีให้กับทุนเหล่านี้ก็เพราะว่าได้รับค่าตอบแทนมีการจดทะเบียนแล้วก็ถ้าใครได้เป็นกรรมการก็จะมีรายได้ 3-5 หมื่นต่อบริษัทนะคะแล้วก็มีการเปิดบริษัทบังหน้าเพื่อขอวีซ่าไปทำ Work Permit ให้กับชาวต่างชาติสิ่งเหล่านี้กระทบต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ในปีนี้นะคะประเทศไทยเราเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามา มากกว่า27ล้านเป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่ว่ารายได้เหล่านี้ต้องตั้งคำถามว่ามันเข้าสู่กระเป๋าคนไทยและรัฐบาลไทยหรือไม่ดิฉันจึงขอตั้งคำถามไปยังท่านรัฐมนตรีว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ปัญหาที่เราอยากจะได้คำตอบจากท่านรัฐมนตรีข้อที่1ทางกระทรวงนั้นมีมาตรการเฉพาะหน้าในการแก้ไขปัญหาธุรกิจทัวร์นอมินีที่มาทำทัวร์ทุบตลาดไม่ให้มาครอบงำทัวร์ไทยทัวร์สัญชาติไทยอย่างไรอันนี้คือแผนระยะสั้นเฉพาะหน้า ข้อที่2มาตรการระยะยาวที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการครอบงำการท่องเที่ยวของทุนเทาเหล่านี้ทางกระทรวงมีแผนอย่างไรสไลด์ต่อไปค่ะ ข้อที่3มาตรการช่วยเหลือสนับสนุนผู้ประกอบการท่องเที่ยวสัญชาติไทยในฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะถึงเนี่ย ทางกระทรวงมีมาตรการอย่างไร และข้อที่4จะมีการพิจารณาปรับปรุงกฎหมายหรือระเบียบการควบคุมธุรกิจท่องเที่ยวเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเกิดการจดทะเบียน ทุนนอมินีแล้วก็เป็นการลุกคืบของทุนต่างชาติที่จะเข้ามาครอบงำในธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยอย่างไรขอคำตอบจากท่านรัฐมนตรีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติครับสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอกราบขออภัยท่านอาจารย์นันทนานะครับเลื่อนมาหลายรอบนะครับติดภารกิจจริงๆครับแต่วันนี้ด้วยความเป็นห่วงเช่นเดียวกันครับในภาคธุรกิจท่องเที่ยวกับผมได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับ ผู้ประกอบการนะครับในหลายๆภาคส่วน รวมถึงพี่น้องชาวมะกุเทศที่ได้รับผลกระทบ จากสิ่งที่ท่านอาจารย์นันทนาได้ตั้งคำถามมาครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตตอบคำถามท่านอาจารย์นันทนา โดยแยกเป็น2ประเด็นนะครับในคำถามแรกและคำถามที่2เนี่ย ขออนุญาตตอบในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับและในสิ่งที่ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น นะครับจริงๆแล้วคำถามและคำตอบ ของท่านสมาชิก ก็อยู่ใน คำถามและคำตอบอยู่ในอันเดียวกันอยู่แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้า จะให้มัน ปัญหานี้มันหายไปก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องชาวมัคคุเทศก์ด้วยกันเองนี่แหละครับเพราะว่าการจดทะเบียนต่างๆการขึ้นทะเบียนมัคคุเทศก์ต่างๆเนี่ย เรามีกฎหมายรองรับชัดเจน นะครับแล้วก็การจดทะเบียนบริษัททัวร์ต่างๆมีข้อกำหนด มากมายมากกว่าธุรกิจการประกอบธุรกิจอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่พวกผมในฐานะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวมัคคุเทศก์ซึ่งได้มีการพูดคุยกัน นะครับท่านเองก็ต้องจัดการปัญหาภายในครัวเรือนของท่านเองด้วยนะครับ ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมการท่องเที่ยวตำรวจท่องเที่ยว ทุกคนทำงานหนักครับ เรามีการจับกุมเรามีการ พัฒนาระบบ AI นะครับเพื่อจะเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของการที่จะ เอาเปรียบนักท่องเที่ยวและเอาเปรียบผู้ประกอบการ นะครับ ท่านประธานครับ ในเรื่องของข้อกฎหมายครับ ขออนุญาตที่จะอ่านให้ท่านประธานฟังว่าถ้า นักธุรกิจท่องเที่ยวนะครับและมัคคุเทศก์ ได้กำหนดคุณสมบัติ 1ของผู้ประกอบการนะครับ หากเป็นบุคคล ธรรมดาต้องเป็นสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับหากเป็นนิติบุคคล ทุก ของบริษัทเนี่ย ผู้ถือหุ้นจะต้องไม่น้อยกว่า 51% ซึ่งจะต้องเป็นคนไทยนะครับกรรมการบริหารหรือผู้มีอำนาจในการลงนามจะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยนะครับและก็มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับที่ผมบอกว่า พวกเราก็ทำกันเอง นะครับและสิ่งที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทำตอนนี้คือออกมาตรการนะครับในการที่จะทำ ข้อตกลงร่วมกับ 6 หน่วยงานด้วยกันนะครับก็มีกรมการท่องเที่ยวสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษ กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ6หน่วยงานนี้ทำงานกันอย่างแข็งขันครับแล้วก็เราได้มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมการแก้ไข ปัญหาผู้ประกอบการท่องเที่ยวโดยใช้คนไทยเป็นนอมินีหรือก็คือนอมินีนั่นเองนะครับชื่อย่อว่าสปต.นะครับซึ่งสปต.เนี่ยก็ได้มีการ เขาเรียกว่าสุ่มตรวจแล้วกันนะครับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเรามีความสงสัยใน73บริษัทซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย เราได้มีการค้นพบว่า มีถึง40บริษัทนะครับที่มีการเปลี่ยน รายละเอียดของผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งได้มีการสั่งปิด ทัวร์ 40 บริษัทนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการทำงานอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนในเรื่องของการ บูรณาการครับ ใน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยกรมการท่องเที่ยวและ ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยจะมีการทำงานกันอย่างบูรณาการและมีการอัปเดตนะครับ กับกรมการค้านะครับในเรื่องของการเปลี่ยน องค์ประกอบของผู้ถือหุ้นแบบเรียลไทม์นะครับซึ่งอันนี้ เราทำกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อันนี้คือเฉพาะหน้าส่วนในเรื่องของระยะยาวครับตอบคำถามข้อ 4 ของท่าน สมาชิกด้วยเลยก็คือในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับผมได้มีการพูดคุยกับ พี่น้องชาวมัคคุเทศก์ซึ่ง จะมีการทำในรูปแบบของพรบขึ้นมานะครับในส่วนของกรมการท่องเที่ยวเองก็ได้มีการร่างพรบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็จากการที่พวกเรา จะต้อง ทำงานกันอย่างแข็งขันเนี่ยอย่างที่ท่านสมาชิกได้เรียนให้ทราบเลยครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศนะครับ รายได้ที่มาจากนักท่องเที่ยวหลัก3ประเทศอย่างที่ท่านสมาชิกได้กล่าวไปแล้วจีนรัสเซียอินเดียนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มัคคุเทศก์ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของภาษาเนี่ยเรามีเพียงพอนะครับจะมีก็แต่เรื่องภาษารัสเซียซึ่งก็ค่อนข้างจะน้อยกว่า ภาษาอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังพัฒนาบุคลากร คราวนี้ คำถามของท่านสมาชิกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในระยะ สั้นอย่างไรนะครับต้องเรียนให้ทราบครับว่าตั้งแต่หลัง เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ ต้องการที่จะรื้อฟื้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก สิ่งที่พวกเราได้รับฟังปัญหาจากผู้ประกอบการมาคือ นักท่องเที่ยวต้องการที่จะเข้ามาประเทศไทยเป็นจำนวนมาก นะครับแต่มีข้อจำกัดในเรื่องของสายการบิน ซึ่งพวกเราในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ขอความร่วมมือไปยังสายการบินต่างๆแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของไฮซีซั่นที่มาถึง3เดือนณ จากนี้เป็นต้นไปนะครับ flight ที่เคยมีถูก cancel ไปเยอะมากหลังจากโควิดเพราะว่าสายการบินต่างๆมีการขายเครื่องบิน ทิ้งนะครับแล้วก็ลดจำนวน flight นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายการบินที่มาจากอินเดียนะครับผมได้มีการได้พูดคุยกับผู้ประกอบการนะครับที่จะเพิ่ม flight shuttle flight เข้ามานะครับแล้วก็ถ้าเป็นจำนวนที่พอเหมาะพอควรทางสายการบินเองก็ รับปากนะครับว่าถ้า shuttle flight มันใช้งานได้ดีนะครับหรือมี นักท่องเที่ยวเยอะก็จะเพิ่มเป็น regular flight นะครับในส่วนของ สิ่งต่างๆครับ ในมาตรการต่างๆ3เดือนที่จะมาถึงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับเราต้องยอมรับว่า จุดขายของเราสถานที่สำคัญของเรา ถูกอุทกภัยนะครับผมก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับไป ช่วยดูนะครับผู้ประกอบการซึ่งอันนี้ต้องขออนุญาตชมเชยผู้ประกอบการในภาคธุรกิจทุกคนนะครับในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ซึ่งขยันขันแข็งแล้วก็ทุกภาคส่วนร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในการที่จะฟื้นฟูการท่องเที่ยวในภาคเหนือให้กลับมาให้ทันในช่วงของหน้าไฮนะครับตอนแรกเราคิดว่าจะ kick off วันที่1พฤศจิกายนนี้แต่ฟังจากนักผู้ประกอบการแล้วในพื้นที่เนี่ยเขาพร้อม ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะครับผมก็ยังบอกว่ารัฐบาลได้มีการวางโครงการที่จะ kick off ว่าเหนือเที่ยวได้นะครับ Thailand Winter Festival ที่จะมาถึงนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องกราบเรียนท่านสมาชิกครับ ว่า กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่ได้ละเลยปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญหรือว่าการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ มัคคุเทศก์ไทยหรือว่าผู้ประกอบการไทยนะครับได้มีการวางแผนกันอย่างเป็นระบบแล้วก็ เรียนกับท่านสมาชิกครับว่าเราจะพยายามอย่างยิ่งที่จะให้รายได้ ส่วนใหญ่ของประเทศนะครับนอกเหนือจากการเกษตรแล้วนะครับเรายังมีการภาคของการท่องเที่ยวซึ่ง เราจะต้องลงไปดูในระบบนะครับไม่ว่าจะระบบ OTA ไม่ว่าจะเป็นระบบการสั่งจองต่างๆนะครับซึ่งอย่างที่ท่านสมาชิกได้เรียนเลยครับว่า เราเสียประโยชน์กับตรงนี้ไปเยอะนะครับการจองผ่านระบบต่างๆซึ่งเงินมันไม่ได้ตก มาสู่ประเทศไทยจริงๆนะครับ จำนวนรายหัว ผมไม่ได้กังวลมากแต่จำนวนของการใช้เงินต่อหัวนะครับของผู้มาท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้เราต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะ พัฒนาการท่องเที่ยวของเราให้มุ่งไปสู่นักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะตอบคำถามท่านสมาชิกครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะคะ
ครับ เดี๋ยว
แต่ดิฉันยังรู้สึกว่ายังไม่ได้รับความกระจ่างเท่าที่ควรขอ เพิ่มเติมนะคะในส่วนที่เป็นข้อหนึ่งในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยดูเหมือนท่านรัฐมนตรีจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องมัคคุเทศก์อย่างเดียวแต่ดิฉันคิดว่าการที่เขาเข้ามาเนี่ยมันเป็นการครอบงำตลาดทั้งตลาดเลยตรงนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีจะมีมาตรการฉุกเฉินเร่งด่วนอะไรที่จะมา ระงับยับยั้งสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตรงนี้นอกเหนือจากเรื่องมัคคุเทศก์นะคะอันนี้เดี๋ยวดิฉันอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีตอบให้บรรดาผู้ประกอบการซึ่งตอนนี้เขาฟังการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยได้ใจชื้นขึ้นมาว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยจริงจังกับการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ ส่วนในเรื่อง มาตรการภาครัฐในข้อที่3เดียนเองยังอยากจะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีมาตรการในการโปรโมทการท่องเที่ยวของเราอย่างไรที่จะให้ต่างชาติเนี่ยได้เข้ามากันแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มีมาตรการในการที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศอย่างไรนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าจะช่วยผู้ประกอบการอาจจะมีการลดภาษีให้ผู้ประกอบการเป็นแรงจูงใจให้เขาไปลดราคาเพื่อที่จะให้ สู้กับไอ้ทัวร์ทุนเทาทั้งหลายได้แล้วเขาก็จะสามารถที่จะ พาลูกค้าเข้าสู่ประเทศไทยเราได้ ส่วนข้อที่4นะคะดิฉันคิดว่าท่านรัฐมนตรีพูดว่ากฎหมายเรามีอยู่แล้วแต่เป็นปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายซึ่งมันก็กลับไปที่เรื่องบรรดาเจ้าหน้าที่ผู้เป็นผู้คุ้มกฎนะคะทำอย่างไรที่เราจะเข้มงวดกวดขันให้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ถูกนินทาว่าเป็นเทวดาอารักษ์ทั้งหลายเนี่ย ทำหน้าที่อย่างจริงจังแล้วก็ตรวจสอบอย่างจริงจังในการที่จะไม่ให้ มีการที่จะ ทำแบบนี้เกิดขึ้นคือเจ้าหน้าที่ต้องรู้ เพราะว่าประชาชนทั่วไปเขายังรู้เลยเจ้าหน้าที่ไม่เห็นไม่รู้ไม่ได้ตรงนี้ถามท่านว่าท่านรัฐมนตรีจะมีมาตรการอย่างไรในการที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย ควบคุมและบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมได้อะค่ะขอคำตอบด้วยค่ะ
เชิญครับ
เรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพครับท่านสมาชิกครับสรวงศ์เทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับก็ตอบคำถามของท่านอาจารย์นันทนาอีกรอบหนึ่งนะครับก็จริงๆแล้ว การทำงาน ของทุกภาคส่วนนะครับเราได้มีนอกจากข่าว นะครับที่ออกมาแล้วเนี่ยตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็กรมการท่องเที่ยวเองได้มีการวางมาตรการอย่างชัดเจนครับแล้วได้มีการ จับกุมแล้วก็ได้มีการสั่งปิด ไม่ใช่เฉพาะมัคคุเทศก์นะครับสั่งปิดบริษัทไปแล้วบริษัททัวร์ไปแล้วทั้งหมด40กว่าบริษัทนะครับซึ่งอันเนี้ยเราเป็นสิ่งที่เราพบเจอนะครับ ถ้าพี่น้อง ที่ประกอบการ มีตรงไหนที่เป็น ข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะ ชี้เป้ามานะครับเดี๋ยว ผมรับปากตรงนี้ว่าในรุ่นของผมจะพยายามอย่างยิ่งที่จะขจัด ทุนเทาเหล่านี้ให้ออกให้หมดนะครับส่วนในเรื่องของการท่องเที่ยวครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับไม่ใช่ว่า ต่างชาติไม่อยากมาเที่ยวเรานะครับเขาอยากมานะครับและมาตรการต่างๆที่เราออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ ผู้ประกอบการเนี่ยเรามั่นใจครับว่าพี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการเข้าใจนะครับ เราโดยเฉพาะหน้าเลยนะครับ Thailand Winter Festival ที่จะมาถึงเนี่ยเรามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเรามอบสิทธิประโยชน์ให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ รัฐบาลได้มีการออกมาตรการมาแล้วในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับ ยืดระยะเวลาการจ่ายภาษี แล้วก็ท่านไหนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเนี่ยเรามีการออกซอฟท์โลนซึ่งสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ จะไม่เหมือนมาตรการที่หลังจากโควิดมานะครับ ส่วนในเรื่องของการลด การทุจริตคอร์รัปชันผมมั่นใจอย่างหนึ่งครับว่าในรุ่นของผมที่ผมนั่งอยู่เป็น เจ้ากระทรวงนะครับ จะพยายามอย่างยิ่งครับ ที่จะให้ พี่น้องประชาชนแล้วก็ พี่น้องผู้ประกอบการในด้านธุรกิจท่องเที่ยวสบายใจครับ แล้วก็จะพยายามอย่างยิ่งที่จะ กวดขันไม่ให้มีสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกในกระทรวงเกิดขึ้นครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ท่านประธานคะขอเป็นประเด็นสุดท้ายต่อเนื่องนะคะ
ได้ครับเชิญครับ เชิญครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่จริงจังแล้วท่านก็ จะบอกว่าในรุ่นของท่านนั่นแหละจะทำให้การท่องเที่ยวนั้นเนี่ยมันโปร่งใสสะอาดแล้วก็ ทุนข้ามชาตินั้นไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงได้เพราะฉะนั้นเรียนจึงขอสั้นๆว่า สิ่งที่ท่านได้บอกกับเรามานั้นเนี่ยเป็นความหวังของบรรดาผู้ประกอบการถ้ามีผู้ใดที่พบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทำตัวปกป้องบรรดาทุนเทาเหล่านี้ติดต่อที่ไหนดีคะท่านรัฐมนตรีขอทราบที่จะติดต่อว่าจะแจ้งเบาะแสที่ไหนเพราะดิฉันคิดว่าตอนนี้เขาดูกันอยู่บรรดาผู้ประกอบการแล้วอยากจะรู้ว่าจะไปติดต่อใครแล้วแจ้งไปแล้วตัวเขาไม่เดือดร้อนแล้วกระทรวงเนี่ยไปดำเนินการอย่างจริงจังซึ่งอันนี้จะเป็นคุณูปการอย่างยิ่งและจะทำให้การท่องเที่ยวไทยนั้นสดใสตลอดไปขอบคุณท่านรัฐมนตรีค่ะ
เชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับสรวงศ์เทียนทองครับ ก็เรียนอาจารย์ธนาแล้วก็ท่านสมาชิกตลอดจนพี่ๆน้องๆ นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ ที่ชมการถ่ายทอดอยู่ก็ติดต่อมาที่กระทรวงได้เลยครับ จดหมายปิดผนึกมาให้ผมเลยก็ได้ครับจ่าหน้าซองหนึ่งสรวงศ์เทียนทองเลยครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ครับเป็นอัน